ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ดรวรพล โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเงินและการคลังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนนะครับ ซึ่งเราพบนะครับว่าเสน่ห์การลงทุนในเมืองไทยเนี่ยในหมวดว่าจะลดน้อยถอยลงไปนะครับในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้ถูกหลายประเทศแซงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย หรือว่าอินโดนีเซียนะครับ อาจารย์มีข้อมูลนะครับว่าทำไมประเทศเหล่านี้ถึงได้แซงในเรื่องของการลงทุนแซงหน้าประเทศไทยเราไปนะครับ แล้วก็จะมีแนวทางในการที่จะแก้เกม แก้ปัญหานี้อย่างไรบ้าง ไปติดตามเรื่องนี้นะครับกับอาจารย์ดรวรพล โสคติยานุรักษ์กันครับ สวัสดีครับอาจารย์ดรวรพลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องของการลงทุนไทยตอนนี้อาจารย์ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในแถบอาเซียนแล้วเนี่ย อาจารย์คิดว่าของเรามีเสน่ห์พอไหมครับ
ต้องเรียกว่าเรายังสู้ใครหลายประเทศไม่ได้นะครับ ประเทศที่มีการเข้ามาลงทุนมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าประเทศอื่นนะครับ ประเทศอื่นนะครับ ในแง่ของประเทศอย่างสิงคโปร์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นประเทศที่มีคนเข้ามาลงทุนมากที่สุดในต่างประเทศเข้ามาลงทุนในสิงคโปร์มากที่สุด นับจำนวนโครงการนะครับถ้านับจำนวนเงินเนี่ยก็ต้องเรียนว่าแล้วแต่ปีนะครับ อินโดนีเซียอาจจะเป็นปีแรก สองปีแรกที่มีเงินลงทุนมากที่สุดในเทอมจำนวนเงิน แต่จำนวนโครงการเนี่ยผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่างสิงคโปร์เนี่ยมีคนเข้ามาลงทุนเนี่ยมากถึงหลายร้อยโครงการ แต่เป็นโครงการที่น่าสนใจทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวเรื่องด้าน ไอ ซี ที ไอ ซี ที เรื่องสื่อสารคมนาคมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Aerospace เรื่องเกี่ยวกับอวกาศ เรื่องการบินนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Electronics นะครับ Digital Electronics วันนี้ต้น เรื่อง Pharmaceutical ยานะครับ Healthcare สุขภาพอนามัยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องที่ห้าคือเรื่องเกี่ยวกับด้าน professional services ก็เรียกว่าอะไรการบริการด้านวิชาชีพต่างๆ เช่นสำนักงานบัญชีขนาดใหญ่ สำนักงานการเงินขนาดใหญ่นะครับ ที่ปรึกษากฎหมายขนาดใหญ่ อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นหลายประการว่าเป็นประเทศที่มีความพร้อม และเขาเลือกมาลงทุนเริ่มมาทำธุรกิจตั้งโรงงานตั้งธุรกิจที่นี่ ก็ต้องเรียกได้ว่าสิงคโปร์นี่เป็นฮับ ของ Advanced กระบวนการผลิตที่ Advanced ทั้งหมด ผมเรียกว่าเป็น hub ของ Advanced Manufacturing Industry เป็นประเทศที่มีคนมาลงทุนและเป็นศูนย์กลางการลงทุน ศูนย์กลางเป็นฮับของด้านอุตสาหกรรมที่มีความก้าวหน้าที่สุดในอาเซียน แล้วก็ต้องเรียนว่านี่มีบทบาทสำคัญมากทำให้สิงคโปร์ก้าวกระโดดมากมายจากประเทศขึ้นมาเป็นประเทศที่มีรายได้สูง มี จี ดี พี มากที่สุดแห่งหนึ่ง นะครับในในในประเทศเจริญแล้วทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่มีเรียกว่า มีประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศไฮเทคที่สุดแห่งหนึ่งในโลก นับเรียกว่าเป็น exporter รายใหญ่ของโลกที่ export สินค้าไฮเทคทั้งหมด นะครับต้องเรียกว่าเป็นประเทศที่มีความสามารถในการส่งออกสินค้าไฮเทค อันดับสี่ของโลก ก็เพราะทุกคนมาตั้งโรงงานมาตั้งอุตสาหกรรมมาจอยเวนเจอร์มาร่วมทุน สิงคโปร์ก็มีฐานะการเงินที่มีความมั่นคงมีฐานะการเงินที่ดี นะล่าสุดที่ตัวอย่างชัดๆมากก็คือว่า ยักษ์ใหญ่ของ ยู เอส ของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับพวก semiconductor เกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลอะไรต่างๆนะครับ Global Foundries เนี่ยเป็นตัวอย่าง นะก็เข้ามาลงทุนขนาดใหญ่มากนะครับมาสร้าง fabrication plant คือสร้างโรงงานที่มาประกอบพวกนี้ นะครับอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าสิงคโปร์มีความโดดเด่นมากคือเรื่อง การวิจัยการค้นคว้านวัตกรรม จึงมีคนมาตั้งศูนย์กลาง การพัฒนาวิจัยมากมายอย่างฮุนได ก็เรียกว่าตั้งศูนย์กลางการพัฒนาใหญ่ที่สุดของเขาในประเทศสิงคโปร์ นะครับเรียกว่า Global Innovation Center เรียกว่าเป็นศูนย์กลางพัฒนานวัตกรรมการ ยานยนต์ของฮุนได นะครับก็ตั้งที่สิงคโปร์ นะครับแปลว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่น่าสนใจที่คนอยากมาลงทุนมาทำงานมาประสบความสำเร็จมาทำอะไรอย่างก็ดีเพราะปัจจัยมีหลายประการที่ทำให้สิงคโปร์มีความก้าวหน้ามากขนาดนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเขามีข้อดีหลายข้อ ข้อดีแรกสุดก็คือว่าเป็นประเทศที่มี เอ่อเขาเรียกว่า คอร์รัปชันน้อยที่สุดในภูมิภาคนี้ และน้อยที่สุดอันดับสี่ของโลกนะครับเรียกว่าในหนึ่ง top five ของโลกเนี่ยเขาคือหนึ่งในสี่ที่ต้องกล่าวถึงว่าประเทศที่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้หรือมีน้อยที่สุด แล้วก็เป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่า ใช้เวลาเพียงสั้นมาก เฉลี่ยแล้ววันครึ่งตั้งธุรกิจได้ในสิงคโปร์ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมเองก็เคยประสบด้วยตัวเองมาเพื่อนต่างชาติที่เราชักชวนมาลงทุนมาตั้งโรงงานเมืองไทยมาคุยมาทำอะไรขนาดใหญ่ไม่น้อยนะครับ แต่ขั้นตอนเราหลายหน่วยหลายกระทรวงหลายที่หลายทางมาก เขามีเวลาสองวันที่อยู่เมืองไทยเราก็พาไปพบหน่วยงานหลักสองสามสี่หน่วยงานเรานึกว่าจะเสร็จเรียบร้อยจบ อ่าก็รู้สึกว่าเพิ่งจะสตาร์ทนะครับ เขาก็คงจะไม่อยากจะคุยต่อมากเท่าไหร่เพราะว่ายังมีอีกหลายหน่วยงานที่เราไปคุยด้วย เขาก็บินไป นะครับพอบินไปถึงวันรุ่งขึ้นได้รับจดหมาย อีเมลเรียบร้อยแล้วบอกว่าเขาตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ถามตั้งที่ไหน ก็บอกว่าตั้งที่สิงคโปร์ไปแล้วไปพันวันเดียวตั้งสิงคโปร์เสร็จแล้ว นะครับที่ก็ต้องเรียนให้เห็นว่า เขาเขาเป็นประเทศที่เขาแก้ปัญหาหลายอย่าง สร้างประสิทธิภาพของราชการ มีความคล่องตัวสูง ใช้กฎหมายเป็นระบบนะครับ แล้วก็มีความพร้อมสูง ประชากรมีความสามารถระบบการทำงานรัฐบาลก็อิเล็กทรอนิกส์ นะครับเป็นประเทศที่มี ก็เรียกบอร์ดแบนด์ผู้ใช้บอร์ดแบนด์ มากที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับเอาง่ายๆ top ของโลกทีเดียวนะครับ เป็นประเทศที่มีภาษีอ่า corporate tax เรียกภาษีนิติบุคคล ต่ำที่สุดในอาเซียนนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่มีความตกลงทางภาษีกับประเทศทั่วโลก มากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกมีแปดสิบห้าประเทศมากกว่า ตอนนี้ต้องอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่เป็นประเทศที่มีความตกลงทางด้านภาษีกับทุกประเทศ มีความเอื้ออาอะไรหลายอย่างนะครับเรียกว่ามีความตกลงทางภาษีเรียกว่า tax treaty แปลว่าความตกลงทางภาษีกับประเทศทั้งหมด มากกว่าแปดสิบห้าประเทศทีเดียว นะครับแล้วก็เป็นประเทศที่รัฐบาลสนับสนุนการทำงานของภาคเอกชนมาก นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ารัฐรัฐมีหน้าที่ที่จะต้อง อำนวยประโยชน์ นะครับรัฐจะไปเป็นอุปสรรคไม่ได้ต้องทำยังไงให้ ธุรกิจอยากลงทุนทำให้คนหางานง่ายทำให้คนเก่งได้ทำงาน นะครับคนมีความสามารถได้ทำงานนะครับนี่คือสิ่งที่เขาพยายาม ขับเคลื่อนนั้น จึงมีสถาบันการศึกษาชั้นนำในโลกไปตั้งสำนักงานที่นั่นไปตั้งศูนย์ที่นั่นศูนย์วิจัยที่นั่น ไม่ว่าธุรกิจไม่ว่าการเงินก็ย้ายไปที่นั่นเยอะแยะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แล้วก็ควบคุม รัฐบาลกำกับกติกาค่อนข้างตรงไปตรงมา อย่างตัวอย่างเช่น กฎหมายเกี่ยวกับสิทธิบัตร นะฮะ ก็เรียกว่าเข้มแข็งแล้วก็คุ้มครองได้ดีมากแล้วก็จัดการได้เรียบร้อย เพราะว่าคนเมื่อจากจะทำนวัตกรรมคิดค้นใหม่ๆวิจัยใหม่เขาก็ต้องการความคุ้มครองแล้วก็เรียกว่า ไอ พี หรือว่าการดูแลเรื่องทรัพย์สินปัญญาเนี่ยมีการดูแลอย่างชัดเจน แจ่มแจ้ง ตรงไปตรงมาเข้าใจง่าย แล้วก็ได้รับการคุ้มครองเต็มที่จากรัฐบาล นะครับ และก็ที่สำคัญมากอีกข้อหนึ่งก็คือว่าประชากรมีคุณภาพสูง เขาบอกว่าห้าในสิบของผู้ทำงาน นะครับหรือคนงานก็ได้คนงานก็ได้ worker ก็ได้ห้าในสิบเป็นคนงานที่มี high skill นะครับเรียกว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าในในคนงานสิบคนเนี่ยห้าคนขึ้นไปเนี่ยเป็นบุคคลที่มี high skill labor high skill employment แปลว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานที่มี skill สูงเรียกว่าเทคโนโลยีความสามารถต่างหลากหลาย แล้วก็เป็นคนที่มีภาษาต่างประเทศดีนะครับเรียกว่าภาษาหลักของเขาดีอยู่แล้วภาษาอังกฤษแต่ยังมีภาษาอื่นภาษาจีนภาษาอื่นๆหลายอย่างที่เขาทำงานได้ นะครับและที่สำคัญมากน่าสนใจมากคือตัวเลขน่าสุดก็คือเป็นประเทศที่มี เขาเรียก high life expectation เป็นประเทศที่มีคนเฉลี่ยอายุสูงเขาเรียกว่า อายุยืนที่สุด ในภูมิภาคนี้สามสิบสี่ปีไอ้แปดสิบสี่ปี นะครับเรียกว่าเป็นประเทศที่มีคนอายุสูง เรียกว่าโทษเป็นประเทศที่มีคนอายุยืน นะครับโดยเฉลี่ยแปดสิบสี่ปี นะครับ ในอาเซียนหลายประเทศต่ำกว่าหกสิบเจ็ดนะครับก็มีนะครับ ประเทศที่ต่ำสุดก็คงพม่านะฮะเอาละนี่คือตัวอย่างให้เห็นว่า สิงคโปร์เขาก้าวไปอย่างนั้นได้ยังไงได้หลายเหตุผลก็ต้องศึกษากันแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาทุ่มเทมา ร่วมยี่สิบห้าปีนะครับเต็มที่หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับแต่ประเทศของเราเนี่ยก็ไม่ด้อยในหลายๆเรื่องแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรา
อาจารย์ครับ
หยุด
หมายถึงว่า ค่าแรงไม่ใช่เป็นปัจจัยหลัก ที่ทำให้สิงคโปร์มีเสน่ห์ในการลงทุนมากที่สุดในอาเซียนเหรอฮะไม่ใช่ค่าแรงแล้วเขาไม่มีค่าแรงขั้นต่ำด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่าแรงขั้นต่ำนะครับประเทศในอาเซียนที่ไม่มีค่าแรงขั้นต่ำมีสองประเทศคือประเทศบรูไนกับประเทศสิงคโปร์
อืม
นั้นค่าแรงขั้นต่ำไม่ใช่เรื่องใหญ่ เขาต้องการให้คนเก่งคนมีความสามารถนั้นประชากรของเขาที่ทำงานเนี่ย เรียกว่าคนทำงาน worker เนี่ยห้าคนขึ้นไปในสิบคนเรียกว่าครึ่งหนึ่งเป็นบุคคลที่มี high skill หมด high skill
ครับ
รู้เรื่องหลายอย่างที่มีความสามารถในก้าวเทคโนโลยีใหม่ๆ จึงทำให้มีคนย้าย ตั้งเข้าไปตั้งโรงงานอุตสาหกรรมตั้งธุรกิจมากมายที่เป็นธุรกิจ ที่ยากๆทั้งนั้นอย่างที่ผมกล่าวถึงธุรกิจที่โดดเด่นในสิงคโปร์เนี่ยมีธุรกิจ ไอ ซี ที ไอ ซี ที ที่คุมหมดแล้วนะครับ ไอ ที Communication สื่อสารระบบทั้งหมด Digitalization ทั้งหมด นะครับอันที่สอง Aerospace นะครับไม่ธรรมดานะครับเกี่ยวกับการบินการอวกาศทั้งหลาย อันที่สามเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ดิจิทัลทันสมัยมาก นะอันที่สี่เรื่องเกี่ยวกับยา ศูนย์กลางผลิตยาศูนย์กลางค้นคว้าวิจัยนั่นจะเห็นว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาในยุโรปตั้งโรงงานวิจัยที่นั่นศูนย์วิจัยอยู่ที่นั่นเยอะแยะเพราะเขาคุ้มครอง ไอ พี ดีมาก นะครับแล้วก็เป็นที่ที่ มีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจเกี่ยวกับ professional service แปลว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการบริการวิชาชีพหมด สำนักงานบัญชียักษ์ใหญ่สำนักงานกฎหมายยักษ์ใหญ่ สำนักงาน consulting ด้าน เอช อาร์ อยู่ยักษ์ใหญ่ นะสำนักงาน consulting firm ทั่วไปขนาดใหญ่ๆบริษัทที่ปรึกษาการลงทุนที่ปรึกษาต่างๆก็ตั้งที่นั่นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าเป็นที่ที่คนมีคุณภาพไปอยู่นะครับแม้แต่โรงงานเองก็ได้คนมีคุณภาพสูงทำงานเขาฝึกแล้วเขาไม่จำเป็นต้องมี ค่าแรงขั้นต่ำอะไรเพราะเขาให้ตามความสามารถเขาจัดความสามารถแล้วเขาเทรนคนนะครับฝึกคน มีเครื่องไม้เครื่องมือในการฝึกคนเยอะแยะมีหลักสูตรมีการเรียนอะไรหลายอย่างอยากเรียนอะไรเรียนนะครับเรียกว่าทุ่มเทมากในเรื่องนี้ส่งเสริมคนถ้ามีโอกาสลงไป ถ้าไปสิงคโปร์จะรู้ว่าเรื่องการยกระดับความสามารถเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติปกติของคนในสิงคโปร์ที่จะพยายามยกระดับตัวเองให้เก่งในแขนงนั้นในแขนงนี้การศึกษารัฐบาลก็ช่วยเต็มที่ การศึกษาก็ไม่เรียกว่านำหน้าที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้นะฮะในโลกด้วยซ้ำไป นะครับก็ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า ประเทศนั้นเริ่มต้นด้วยคนก่อน คนมีคุณภาพ นะระบบที่มีเสถียรภาพ กฎหมายที่ อำนวยประโยชน์ให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลก็มีหน้าที่ ดูแลกติกาอย่างตรงไปตรงมาอย่างเที่ยงธรรม
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคเสียเองนะต้องเข้าไปช่วยเขา
นะ
นะครับ
ครับสิงคโปร์ถือว่ามีเสน่ห์ที่สุดเนี่ยประเทศไหนมีเสน่ห์รองลงมาในอาเซียนครับแล้วประเทศไทยอยู่ที่อันดับสักเท่าไหร่เท่าที่อาจารย์ประเมินนะ
ต้องตอบว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวโดดเด่นที่สุดต้องยอมรับความจริงข้อนี้
ครับ
แต่ว่าก็อย่ามองข้ามประเทศที่กำลังเป็นดาวรุ่ง อย่างเวียดนาม นะครับเวียดนามเนี่ยนะครับก็
ครับ
ก็ถือว่าเป็น ประเทศที่มีโครงการลงทุน เข้ามาลงทุนมากที่สุด จำนวนโครงการนะครับอันดับที่สอง ในในในขณะนี้ในอาเซียนสิงคโปร์อันดับที่หนึ่ง จำนวนโครงการที่ลงทุนขนาดใหญ่ๆเนี่ยอันดับที่สองก็คือเวียดนาม เข้ามาอิเล็กทรอนิกส์ เข้ามาในอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาได้ยานยนต์เข้ามาด้านเรื่อง
ครับ
อ่าที่สำคัญคือเรื่องการเงินก็มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอุตสาหกรรมปิโตรเคมี oil and gas พลังงาน นะครับเขาเด่นเขาลงมากในเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน oil and gas สำรวจผลิตพลังงานทั้งหลายนะครับเรื่อง การเงินก็มาแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วมีบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านประกันภัยประกันชีวิตธนาคารธนาคารก็เริ่มไปเพราะมันเติบโตมากก็จะเริ่มมีการลงทุนด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะก็ต้องถือว่าอย่างตัว oil and gas เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาโดดเด่นมาก ระยะหลังๆมานี้เพราะว่าเขามีชายฝั่งทะเลที่ยาวมีการสำรวจมีอะไรหลายอย่างแล้วก็มีการนำแก๊สนำน้ำมันขึ้นมาใช้เยอะ อย่างกรณีล่าสุด Exxon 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 ในอเมริกา Esso ถ้าคนไทยเรียก Esso ถ้าจริงๆบริษัทยักษ์ใหญ่ต้นตัวแม่ก็เรียก Exxon Exxon Mobil เนี่ย นะครับได้ลงทุนไปถึง โอ้โหจำนวนห้า billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มากมายทีเดียวในธุรกิจ แอล เอ็น จี แอล เอ็น จี เพนนะครับ Liquid Natural Gas เนี่ยลงทุน มากมายขนาดใหญ่ที่ เอ่อน่าจะเป็นไฮฟงนะฮะไฮฟงท่าเรือไฮฟงและยังลงอีก หลายอันนะครับ หลายอันในโครงการใหญ่สิบห้า billion ยู เอส ดอลลาร์ก็มีนะครับในในบริเวณในธุรกิจปิโตรเคมีอีกหลายอัน ในบริเวณใกล้เคียงกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าเขาได้นำ ให้คนมาลงทุนในประเทศเขามากขึ้นในอุตสาหกรรม พลังงาน oil and gas อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับด้านเกี่ยวกับ automobile โรงงานเกี่ยวรถยนต์ยานยนต์ทั้งหลายและเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ แน่นอนท่องเที่ยว ตอนนี้ท่องเที่ยวเขาบูมมาก อันนี้ก็ต้องยอมว่ามีคนเขาตั้งโรงแรมอะไรมากมายจากทั่วโลกเข้าไปนั้นธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวก็กำลังเติบโตมากในสิงคโปร์ไอ้โทษในเวียดนามมากมายเวลานี้นะครับเห็นว่ามีคนเดินทางไปเที่ยว เวียดนามมากขึ้นเรื่อยๆระยะหลังๆนะครับโปรดสังเกตจะได้ยินได้ข่าวเสมอๆระยะหลังเนี่ยคนเดินทางไปเที่ยว เวียดนามมาเยอะแยะนะครับมีเมืองที่สวยมีทะเลที่สวยมีอะไรหลายอย่างที่สวยคนก็ไปโรงแรมก็ย้ายไปตั้งธุรกิจ property ก็ตามมานะครับธุรกิจ รีสอร์ทธุรกิจโรงแรมธุรกิจที่พักอาศัยคอนโดมิเนียมก็เริ่มมานะครับแต่เอาละโดยรวมๆแปลว่าพลังงานเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์และหมดแล้วก็รถยนต์ตามมา ประเทศที่สามที่เราสนใจก็คือมาเลเซีย นะครับมาเลเซียก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีคนไปลงทุนมีโครงการขนาดใหญ่ไปลงทุนไม่น้อย นะครับโดยมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติก ธุรกิจที่เกี่ยวกับพวก green technology ก็เข้าไปเยอะ นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ก็เรียกว่ามีคนไปลงทุนมาก ตัวอย่างเช่นนะครับ เป็นประเทศที่ได้รับการยกย่อง นะครับจัดโดย สถาบัน Milken นะครับ ใน Milken Institute นะครับบอกว่าเป็นประเทศที่ น่าสนใจที่สุด ที่จะไปลงทุนในภูมิภาคอาเซียนนะฮะ นะครับนี่คือตัวเลขที่ออกมาปรากฏ ระยะหลังๆนะไมเคิลเนี่ยเป็น
ทำไมฮะ
เขาก็เห็นว่ามาเลเซียมีนโยบายมีกลไกอะไร ชี้ออกมาหลายตัวที่พยายามจะสู้พยายามจะสู้นะครับนี่ก็เป็นดัชนีล่าสุดที่ปรากฏมาประมาณสัก ปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้วต้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ไมเคิลก็เป็นสถาบันที่มาวัดว่าประเทศไหนน่าลงทุนมากเขาก็เริ่มชี้ว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่กำลังเป็นดาวเด่นแล้วก็เป็นประเทศที่เขาคิดว่าน่าลงทุนที่สุดประเทศหนึ่งด้วยเหตุผลหลายประการคนมีคุณภาพนโยบายรัฐบาลก็ดำเนินการเพื่อสนับสนุนอันนี้แล้วก็พยายามที่จะมีกฎหมายหลายอย่าง ที่จะอำนวยประโยชน์ในการค้า ระหว่างประเทศและกฎหมายหลายประการกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดึงดูดการลงทุนให้มากขึ้นจัดระเบียบใหม่ง่ายๆ เอฟ ดี ไอ เปลี่ยนแปลงหลายข้อ เอฟ ดี ไอ คือ Foreign Direct Investment Foreign Direct Investment คือการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศของเราเนี่ยนะครับก็ปรับปรุงหลายข้อนะครับมาเลเซียกำลัง revise ใหญ่นะครับก็แสดงให้เห็นว่าสิงคโปร์เป็นดาวเด่นโดดเด่นมาตลอด เวียดนามเป็นดาวรุ่ง และที่กำลังขึ้นมาก็คือมาเลเซียกำลังกำลังพยายามทำตัวเองให้โดดเด่นที่สุด
ประเทศไทยเราเยอะ ประเทศไทยเราอยู่อันดับสี่ถึงไหมฮะอาจารย์ในสิบอันดับของอาเซียน
<laughs> อ่าก็ก็ก็ยังยังยังมีอนาคตอยู่ครับแต่ว่า
อ่า
รู้สึกว่า ยังมีหลายอันที่มีข่าวล่าสุด แม้ล่าสุดรถยนต์จะย้ายไปก็ต้องรอการยืนยันที่แท้จริงนะครับแต่ว่าผมว่าอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งที่
ครับ ปฏิเสธข่าวแล้วฮะ อืม
ปฏิเสธข่าวไปแล้วนะครับ
เขาปฏิเสธข่าว
แต่ว่า แต่ว่าเป็นสัญญาณหลายประการที่ผมอยากจะเรียนให้ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นสัญญาณหลายอย่างผมไม่คิดว่าจะย้ายนะครับตามที่เขาปฏิเสธ แต่ผมคิดว่า อาจจะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นมากในประเทศอินโดนีเซีย จนกระทั่ง
อืม
ทางการอินโดนีเซียได้มีความเข้าใจว่าจะย้ายกันมาแล้วนะให้ใครอย่างนั้น
ครับ อืม
ก็อาจจะใช้คำพูดซึ่งเป็นทาง เอ่อเรียกว่าให้ดูให้ดูให้ดูดีนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นอุทาหรณ์แหละว่า
ครับ
เขาจะลงทุนมากในประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับจะย้ายหรือไม่ย้ายไม่มีใครรู้ผมเรื่องสองเรื่องที่ต้องคิดให้พร้อมกัน
อืม
ย้ายกับ new investment นะมันก็คนละเรื่อง
อืม
ก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่คนละเรื่อง
ครับ
คนละมุม นะครับ เป็นอะไรที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแต่อันนี้เป็นสัญญาณที่เราต้องปรับปรุงแล้วนะครับเพราะว่า เอ่อเพราะอีซูซุเป็นยักษ์ใหญ่ ในการผลิตรถยนต์รถบรรทุกรถกระบะ นะครับเป็นเจ้าแห่งถนนที่เรียกว่าง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นฐานผลิตในประเทศไทยมากปีหนึ่งผลิตตั้งสี่แสนกว่าคัน
ครับ
นะครับยักษ์ใหญ่ทีเดียว โดยรถยนต์กระบะของอีซูซุนี่ถือว่าหนึ่งใน top สามแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดที่โดดเด่นที่สุดนะครับและก็ถึงขั้นเบอร์หนึ่งแล้วก็ว่าได้ในสามแบรนด์นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสามแบรนด์แต่ว่าหลายครั้งเราอาจจะจัดอันดับว่าอีซูซุเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งเลยก็ได้ในรถยนต์กระบะ ทีนี้ถ้าหากเป็นรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่เนี่ย เราอาจจะยังไม่ใช่เจ้าตลาดรถยนต์ขนาดใหญ่นะถ้าจะย้ายไปหรืออะไรเนี่ยเรายังไม่กระเทือนนัก แต่ถ้าเอากระบะไปทำเพิ่มที่นู่นมากๆนะครับแล้วเกิดกลายเป็นผลิตที่นู่นมากกว่าที่เมืองไทยในอนาคตข้างหน้า อันนี้ผมว่ากระเทือนทีเดียวนะครับเพราะกระทบหลายๆอย่างตามมาเพราะเนื่องจากแบรนด์อีซูซุเป็นแบรนด์ที่คนเชื่อถือสูงมาก และรถยนต์กระบะทุกวันนี้ที่เราโดดเด่นมากก็เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ส่งออก
ครับ
ไปอาเซียนครึ่งหนึ่งเลย กระบะไทยเราเนี่ยครับเป็นผู้ประเทศไทยเป็นผู้ส่งกระบะออกไปอาเซียน
ครับ
ครึ่งหนึ่งของในตลาดอาเซียนเนี่ยออกจากประเทศไทยหมด และในนั้นเนี่ยสามแบรนด์ใหญ่ๆก็คืออีซูซุหนึ่งแบรนด์นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยคือเจ้าแห่งกระบะของอาเซียน โรงงานทั้งหลายผลิตส่งออกให้อาเซียนเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกถึงครึ่งหนึ่งของตลาดอาเซียนทั้งหมด
ครับ
ในตลาดโลกเราก็ยักษ์ใหญ่นะครับแต่ว่าเอาพูดตัวเลขให้งัดชัดๆก็คือว่าเราเนี่ยเป็นผู้ส่งออก รถยนต์กระบะ หนึ่งในเรื่องครึ่งหนึ่งของตลาดทั้งหมดในว่านี้และถ้าหาก ไปย้ายไปที่อื่นจะเป็นยังไงลองคิดดูจะกระทบต่อภาคการผลิตเรามากกระทบการจ้างงานกระทบต่ออุตสาหกรรม value chain ของรถยนต์ทีเดียวเลยนะครับ อ่านี่ผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทบทวนอย่างมากนะครับและ ผมไม่เคยอย่าอย่าไปคิดว่าเขามีข่าวออกมาว่าปฏิเสธว่าไม่ย้าย ผมก็บอกขอบคุณที่ทางการทางการ ทางบริษัทประกาศออกมาให้เราสบายใจแต่ผมอยากให้ท่านทั้งหลายทบทวนและคิดให้ดีๆนะครับว่าการลงทุนเพิ่มขึ้น การลงทุนมากๆในประเทศอินโดนีเซีย นะครับอาจจะเป็นคนละคำกับการย้ายถิ่นฐานย้ายฐานการผลิตนะครับแต่อาจจะเป็นอะไรที่ต้องศึกษาพร้อมกันด้วยและก็มีเหตุผลมากด้วยครับที่เขาจะขยายการลงทุนอย่างมากมายในประเทศอินโดนีเซีย จนกระทั่งรัฐบาลเขาจึงพูดออกมาเช่นนั้นว่าเขาย้ายแล้วนะแต่เราเอาไม่ย้ายไม่ย้ายเพราะยังประเทศไทยยังผลิตอยู่แต่ก็จะเป็นเหตุผลผมว่าน่าตกน่าสนใจคือว่า ผู้ลงทุนทุกคน เขาก็คิดหลายอย่าง นะครับเขาจะขยายฐานผลิตไปประเทศที่มี ตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ต้องเรียนตรงว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจ ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับและที่สำคัญมากคือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นฐาน กำลังซื้อเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามลำดับในระยะหลังๆนี้ มีแผนสำคัญมากที่อินโดนีเซียประกาศว่าจะเป็นประเทศที่มีความเจริญ หลายๆเรื่องในระยะเวลาสิบปีข้างหน้านี้หลายเรื่องมากนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียจึงเป็นประเทศที่เราควรจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับแล้วก็แล้วก็ต้องระวัง ระวังว่าระวังคือติดตามนะครับว่าเขาเนี่ยมีนโยบายหลายอย่างที่อาจจะทำให้เรา สูญเสียตลาดไปด้วยงั้นนักลงทุนเนี่ยเขาจะเลือกหาตลาดที่ใหญ่งั้นเขาจะไปหาตลาดที่มีโภคสูงประชากรเอเชียมากที่สุดในอาเซียน
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วเป็นประเทศที่มี จี ดี พี ถ้าจะเรียกให้ง่ายว่าทั้งอาเซียนทั้งหมด จี ดี พี ของ ของของของเอเชียเนี่ย เข้าไปแล้วเกือบครึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาเป็นประเทศที่ใหญ่
ครับ
ใหญ่ค้ำ อาเซียนอยู่ทีเดียวข้อที่สองนะครับต้องระวังให้ดีก็คือว่า
ครับ
ทุกทุกผู้ลงทุนเนี่ยต้องการลดต้นทุนการผลิตทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณอะไรบางอย่างบ่งบอกว่าต้นทุนจะเริ่มแพงขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องคิดมาก นะครับตอนนี้อินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีต้นทุน การผลิตที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับเขาคำนวณดูแล้วผล การประกอบการน่าจะคุ้มก็เริ่มขยายการลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศอินโดนีเซีย นะครับอาจจะไม่ย้ายฐานจากประเทศไทยไปแต่ขยายการลงทุนมากขึ้นมากขึ้นในอินโดนีเซีย นะครับเพราะว่าตลาดอินโดนีเซียใหญ่มากเพราะฉะนั้นเขาก็เข้าไปในอินโดนีเซียนี่คุ้ม
ครับ
เพราะว่า
ครับ
จี ดี พี ของอินโดนีเซียทั้งประเทศเนี่ยก็เรียกว่าค้ำค้ำ จี ดี พี ของอาเซียนทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ครับเอาละครับเสน่ห์
อันที่สาม ผมคิดว่า
การลงทุนของเราเนี่ยถือว่าลดน้อยลงจริงๆนะฮะอย่างที่อาจารย์ว่าเราถูกสิงคโปร์แซงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเวียดนามก็กำลังจะแซงเรา แล้วก็มาเลเซียก็คู่แข่งสำคัญนะฮะ อินโดนีเซียก็กลายเป็นคู่แข่งที่สำคัญขึ้นมาเหมือนกันเสน่ห์ของเรา จะยังมีอยู่ไหมจะทำได้ยังไงจะเพิ่มได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวมาติดตามในช่วงที่สองนะครับว่าเราจะแก้เกมเรื่องนี้ยังไงบ้างกับอาจารย์วรพลนะครับสักครู่นึงครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ